สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบ จี ดี คณิตศาสตร์กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรก ข้อแรก หก x บวก สอง เอ็กซ์ วาย ลบ สอง x บวก สี่ เอ็กซ์ วาย ลบ สาม วาย เท่ากับเท่าไหร่ ข้อแบบนี้เราต้องถอดวงเล็บออกก่อน แล้วถึงจะบวกกันได้ ตรงนี้ก็จะได้เป็น หก x บวก สอง เอ็กซ์ วาย แต่ข้างหลัง มันเป็นเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บ ถ้าเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บแบบนี้ เราต้องกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปแบบนี้ทุกตัว แบบนี้ ลบกระจายเข้าไปตัวแรก ลบมาเจอลบก็กลายเป็นบวก สอง x บวก สอง x เฉยๆครับ ลบมาเจอบวกก็กลายเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ วาย ลบมาเจอลบก็กลายเป็นบวก สาม วาย ขอโทษครับ ทีนี้พอเรากระจายลบเข้าไปแล้ว ถอดวงเล็บออกแล้ว เราก็จับตัวที่เหมือนกันมาบวกลบกัน ตรงนี้เทอม x เหมือนกัน ก็จับเทอม x มาบวกกัน หกบวกสองก็กลายเป็น แปด x สอง เอ็กซ์ วาย ตรงนี้ x y สี่ เอ็กซ์ วาย ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ วาย ก็กลายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ วาย ตรงนี้ไม่มีเทอม ก็จับมาบวกกันเฉยๆ ข้อนี้ก็เสร็จแล้ว เพราะว่า ตัวนี้กับตัวนี้ไม่สามารถบวกกันได้ เพราะว่าตรงนี้มีแค่ x แต่ตรงนี้มี y ด้วย แต่ตรงนี้ ตรงนี้มี y ด้วย มี y แต่ไม่มี x เราไม่สามารถบวกกันได้ เราก็ตอบแค่นี้ครับโอเค ข้อต่อไป ค่อยหาผลคูณของ x กำลังสองลบ สอง x ลบสาม ส่วนด้วย x กำลังสองบวก สาม x คูณด้วย x กำลังสองลบเก้า ส่วนด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง แล้วให้เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ โอเค ข้อนี้เราพยายามหาคู่ที่มันสามารถตัดกันได้ก่อน เราดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันสามารถทำเป็นสองวงเล็บ แยกเป็นสองวงเล็บได้ไหม อะไรที่คูณกันได้ลบสามแล้วก็บวกกันได้ลบสองคูณกันได้ลบสามบวกกันได้ลบสองมันก็คือลบสามกับหนึ่งถูกไหมลบสามคูณหนึ่งได้ลบสามลบสามบวกหนึ่งได้ลบสองโอเค ต่อมาตรงนี้ อะไรคูณกันได้หนึ่งแล้วก็บวกกันได้สองก็ต้องเป็นหนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง โอเค ตรงนี้เราก็แยกเป็นสองวงเล็บได้แล้ว ตรงนี้อันนี้ก็แยกได้เป็น x ลบสาม คูณกับ x บวกหนึ่ง ข้างล่าง ข้างล่างมันมี x เหมือนกัน เราดึง x ออกมาได้ เข้ากลายเป็น x บวกสาม เพราะเราดึง x ออกมาหนึ่งตัว ตรงนี้ก็จะเหลือตัวเดียว ตรงนี้ก็ไม่มี x ก็เหลือแค่สาม คูณ ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า เก้า เนี่ย มันคือ สามกำลังสอง ถูกไหม จะเห็นได้ว่า x กำลังสองลบด้วยสามกำลังสอง มันคือ ผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสอง มีรูปทั่วไปอยู่ว่า a square ลบด้วย b square จะเท่ากับ a ลบ b คูณด้วย a บวก b ถ้ามันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองแบบนี้ เราสามารถแยกเป็น สองวงเล็บได้ ซึ่งมันตรงกันเลยก็แยกได้เป็น x ลบสาม x บวกสาม ส่วนด้วยข้างล่าง x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่ง โอเค ทีนี้มาดูว่ามีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ตัวนี้เหมือนกับตัวไหน ไม่มี ข้างล่าง ตัวนี้ x บวกสาม เหมือนกับ x บวกสาม ตัดกันได้ เพราะมันอยู่รูปของการคูณ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเหมือนกัน ตัดกันได้ แต่ไม่มีตัวเหมือนแล้วก็จับ มาเขียนก็เป็น ตรงนี้ก็เป็น x ลบสาม ตรงนี้ก็เป็น x ลบสาม เพราะจะเหลืออย่างละตัว ส่วนด้วย x ตรงนี้เหลืออยู่ที่ x บวกหนึ่ง ตรงนี้ x ลบสาม x ลบสาม มันเหมือนกันถูกไหม ถ้า x คูณด้วย x มันจะเท่ากับ x กำลังสอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้เรามองเป็น x ตัวหนึ่ง x ตัวหนึ่ง เวลามันคูณกัน มันก็จะได้เป็น x กำลังสอง ดังนั้น วงเล็บนี้คูณกับวงนี้ วงเล็บนี้ก็จะได้เป็น x ลบสาม ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย x x บวกหนึ่ง โอเค ก็เสร็จแล้วครับ เพราะว่านี่จะเป็นรูปอย่างต่ำของโจทย์ข้อนี้แล้วครับ